สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ อยู่ที่บ้านหนองไผ่ตำบลสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะแม่เพ็ญก็ได้มา มาชมแปลงผักยามมื้อเช้านะคะ มาชมแปลงผักยามมื้อเช้า อากาศเย็นๆค่ะ อากาศดีถือว่าอากาศดีเนาะค่ะยามเช้าเนาะกลางวันก็จะร้อนๆแน่ แต่ก็บ่ถึงขั้นร้อนมากเนาะค่ะ มาเบิงผักบุ้งค่ะพี่น้องค่ะ แม่เพ็ญก็ถอนไป ถอนไปหลายแล้วนะคะ คือไล่ถอนทุกมื้อเนาะค่ะ ถอนทุกวันแล้วก็ หว่านวันเว้นวันนะคะ หว่านในแปลงนะคะ ถอนออกแล้วก็จะเตรียมแปลงนะคะ พี่น้อง นี่เตรียมแปลงในในฟาร์มของแม่เพ็ญก็จะไถไว้ ไถเตรียมไว้แล้วก็สิมาพรวนดินอีกเทื่อนึงพรวนดินให้แตกละเอียดนะคะพอพรวนดินแตกละเอียดแล้วแม่เพ็ญก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เอ่อรอบหลายรอบแล้วที่เฮาปลูกนะคะเพราะว่าแต่ละรอบเฮาก็ใส่ปุ๋ยทุกทุกรอบนะคะก่อนปลูกเราก็จะปรุงดินปรุงดินจากปุ๋ยอินทรีย์ของเฮานะคะปุ๋ยอินทรีย์ที่เฮาเฮ็ดเองในฟาร์มเนาะค่ะก็จะเอามาใส่แปลง ที่เตรียมแปลงไว้อยู่นี่ก็สองนะคะ ไถไว้สองแปลงนะคะ แปลง มือหนึ่งมือนี้ก็จะหว่านผักบุ้งแปลงหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าจะปลูกขึ้นช่ายอีกสักหนึ่งแปลงเนาะค่ะขึ้นฉ่ายของเฮาก็จะ พอปลูกแล้วนะคะคือแม่เพ็ญเพาะเมล็ดไว้เนาะค่ะนี่แปลงซ้ายมือของแม่เพ็ญนี่ก็จะ ปลูกขึ้นฉ่ายนะคะ ผักบุ้งตัวนี้ก็น่าจะได้ถอนอีกประมาณพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้มื้อนี้ก็จะได้ถอนอีกแปลงฝากไปพูนนะคะขวามือสุดสุดฟาร์มที่ห้าเนาะค่ะ โรงเรือนที่ห้าเขียวๆติดขอบสแลมดำนะคะ แปลงที่จะต้องถอนมือแรงนะคะพี่น้องคะ ในฟาร์มของแม่เพ็ญนะคะเป็นเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยกระดับการปลูกขึ้นมาเฮ็ดเป็นโรงเรือนเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นโรงเรือนให้ระบบน้ำ ระบบน้ำมาตรฐานนะคะ อันนี้คุณพ่อก็ให้น้ำไปแล้วนะคะ การให้น้ำของเฮาก็จะเปิดวาล์วไว้แล้วก็เปิดกดรีโมทปั๊มก็จะทำงานเองนะคะพี่น้อง ปั๊มก็จะทำงานเอง ผักในฟาร์มของแม่เพ็ญก็จะมี บ่ทันหลากหลายนะคะ ถือว่าบ่ทันหลากหลายเนาะค่ะฟาร์มกำลังเริ่มเนาะค่ะฟาร์มกำลังเฮ็ดแล้วใหม่ แล้วกำลังไล่ปลูกรอบแรกนะคะไล่ปลูกรอบแรกแล้วก็ไล่ถอนแล้วก็ จะหมุนเวียนพืช หลายๆอย่างลงมานะคะที่ปลูกเป็นหลัก อยู่นี่ก็คือผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีหอมหนึ่งแปลง มีผักกุยช่ายหรือผักแป้นบ้านเฮานี่แหละค่ะมีแปลงหนึ่งนะคะแต่ละแปลงของแม่เพ็ญนี่ก็สิยาวอยู่ยี่สิบสามเมตรนะคะพี่น้อง ยี่สิบสามเมตรแล้วก็ ความกว้างของแปลงก็เมตรยี่สิบค่ะ เมตรยี่สิบก็ถือว่าพอดีพอจัดการบริหารง่ายๆเวลาหญ้าขึ้นมานะคะเวลาหญ้าเบี้ยหญ้าเฮาจะยื้อมือสองข้างฟังได้ถึงเบี้ยหญ้าให้สม่ำเสมอถอนหญ้าให้ได้ง่ายๆนะคะโดยที่ เมตรยี่สิบนี่พอดีนะคะเฮาจะอยู่ขอบข้างนั้นข้างนี้เฮาก็จะยื้อมือเข้าไปถอน วัชพืชได้ง่ายๆเนาะค่ะการดูแลรักษาก็สิง่ายขึ้นนะคะบ่ได้เฮ็ดกว้างกว่านั้นนะคะถ้าเฮ็ดกว้างกว่านั้นก็จะมีปัญหาเรื่องการ ดูแลรักษานะคะ ดูแลรักษา ช่วงช่วงนี้ผักก็จะ มีปัญหาแน่นะคะมีปัญหาคือ ช่วงก่อน อาทิตย์ก่อนนะคะ ฝนตกฝนตกทุกมือทุกมือนะคะก็ได้รับการ ได้รับผลกระทบนะคะคืออากาศ เย็นเย็นเกิน ชื้นเกินอย่างประมาณนี้เนาะค่ะเฮ็ดให้ผักของเฮามีปัญหาในเรื่องการ ใบเหลืองด่างนะคะใบเหลืองด่าง ก็ถือว่า เสียหายอยู่ประมาณนึงนะคะแต่ก็พอพอได้ ก็มีส่วนเสียส่วนใดนะคะ ที่เสียเฮาก็เก็บออกไปทำน้ำหมักนะคะ เอาไปทำน้ำหมักต่อยอดเพื่อที่จะมาใส่ในฟาร์มของเฮานะคะ เอาไปซอยซอยสับหมักใส่ถังไว้เลยค่ะ เพื่อที่จะได้เอาไปต่อยอดเฮ็ด อีกหลายอย่างเนาะค่ะ อย่างเฮ็ดปุ๋ยเฮาก็ใส่น้ำหมักอ่าอย่างหรือเอาน้ำหมักมาฉีดพ่นใน แปลงนะคะในแปลงของเฮาเนาะค่ะ ในฟาร์มของเฮานี่พืชอ่อนๆก็ต้องการจุลินทรีย์นะคะอาจจะเอามาซอยเขาเร่งเสริมให้เขาต้นใหญ่ขึ้น ผักทุกตัวนะคะที่เห็นงามๆอยู่นี่นะคะ ที่เห็นงามๆอยู่นี่ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะคะ บ่ว่าสิเป็นฮอร์โมนยาเร่งตัวนั่นตัวนี้ที่เขาโฆษณาต่างๆในฟาร์มของแม่เพ็ญนี่จะไม่ใช้เลยนะคะจะบ่ได้ใช้หยังเลยคือจุลินทรีย์อย่างเดียวนะคะปุ๋ยทำเองจุลินทรีย์อย่างเดียวที่เฮาเฮ็ดไว้นะคะ เอามา ใส่ในพืชของเฮาเองนะคะพี่น้องก็เฮ็ดได้ง่ายๆนะคะบ่ได้เฮ็ดยากพอเฮาฮู้ทิศทางแล้วเฮาบ่ต้องไปเสียเงินซื้อค่ะพี่น้อง การไปลงทุนซื้อเขานี่ก็สิเป็นการเพิ่มต้นทุนให้เจ้าของนะคะเพิ่มต้นทุนให้เจ้าของโดยที่บ่ฮู้จักจบสิ้นนะคะ คือต้องการใส่ยามใดก็สิเอาเงินไปส่งเขายามนั้นแต่ของเฮาบ่ใช่นะคะเฮาจะเพิ่งตนเองด้วยการลงมือทำทุกอย่างที่เอามาประยุกต์ใส่ให้เป็นอินทรีย์นะคะเพื่อที่จะได้ให้พืชเฮาใหญ่โต ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องไปเสียเงินซื้อเขาหาได้ก็เอาไปส่งเขาแบบนั้นมันก็จะเกิด บ่มีความจบสิ้นนะคะถ้าเฮาเพิ่งตนเองได้ แบบง่ายๆนะคะเฮาก็จะสามารถได้แบบนี้เลยนะคะนี่ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจก็ทักถามแม่เพ็ญได้หรือว่าจะมาเบิง ฟาร์มมาเบิงตัวอย่าง มาเบิงโรงเรือนมาเบิงแปลงผักมาเบิงวิธีการจะเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดน้ำหมักตัวใดแม่เพ็ญพร้อมที่จะ แนะนำนะคะแนะนำให้ความรู้นะคะให้ความรู้ได้ นี่ค่ะ อยากให้พี่น้องหลุดพ้นจากสารเคมี เพราะว่ามันอันตรายโดยที่คน ฮู้ว่าอันตรายแต่ก็ย่างเข้าหานะคะ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการปลูกนะคะ มาซอยกันปรับปรุงพื้นที่ของเฮาให้เป็นอินทรีย์ให้เป็นปลอดภัยนะคะ เป็นที่ปลอดภัยไร้สารเคมีเฮาสิมีแต่ความสุขและเสียงหัวเราะในครอบครัวนะคะ นี่คุณพ่อก็ฉีดนะคะ ฉีดจุลินทรีย์น้ำหมักนะคะยามมื้อเช้าหลังจากหดน้ำแล้วนะคะ หลังจากหดน้ำแล้วแม่เพ็ญก็ให้คุณพ่อเอาน้ำจุลินทรีย์มาหดนะคะ บางครั้งก็จะเปิดมาในในน้ำเลยนะคะหดมาในน้ำเลยนี่ค่ะ คุณพ่อฉีดเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่เราทำเองง่ายๆนะคะ พี่น้องบ่ได้ซื้อนะคะบ่ได้เอาเงินไปส่งเพิ่น คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กด ติดตาม ซับสไครบ์นะคะให้ช่องแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์จะเอาความรู้สาระดีๆจากการทำการเกษตรอินทรีย์ มาแบ่งปันมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ มาให้เบิ่งมาให้เรียนรู้ไปนำกันนะคะ พี่น้องคะ นี่คุณพ่อฉีดอย่างมีความสุขเลยนะคะ ไม่มีอันตรายแม่เพ็ญก็นั่งอยู่ใกล้ๆได้ค่ะ ไม่มีอันตรายใดๆเลยนะคะ มีความสุขมากเสียด้วยซ้ำนะคะ น้ำหมักเฮาเฮ็ดต้นทุนศูนย์บาทเด้อค่ะพี่น้องถือว่าบ่บ่ศูนย์บาทก็ซื้อน้ำตาล อ่าบ่จักบาทเนาะค่ะน้ำตาลบ่จักบาทนะคะ ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะนี่เอามาใส่น้ำหมักจุลินทรีย์เฮาก็ถือว่าต้นทุนต่ำมากๆนะคะ ต้นทุนต่ำแล้วก็การใส่ยาวนานเนาะค่ะใส่โดนโดนกว่าจะหมดนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นการลงทุนที่น้อยนิดนะคะน้อยนิดแต่ได้คุณค่ามากมายมหาศาล ผักแม่เพ็ญงามเลยค่ะงามแล้วก็ให้ความกรอบ ให้ความเป็นธรรมชาติได้กลิ่นรสชาติของผักที่เป็นธรรมชาติจาก ตัวของเขาเองนะคะ บ่มีกลิ่นหืนนะคะ บ่เหนียว มันบรรยายสรรพคุณได้ บ่บ่เบิดดอกค่ะแม่เพ็ญก็บ่ฮู้ว่าจะบอกจั่งใดบอกว่าแต่ฮู้ว่ากรอบเก็บได้นานบ่เน่าบ่เปื่อยง่ายนะคะกินแซ่บกินอร่อยนะคะพี่น้องยิ่งมาเก็บยามมื้อเช้านี่พี่น้องคะผักนี่จะสดมากๆเลยนะคะสดแล้วก็กรอบ กินขนาดผัดสุกแล้วยังมาหยำกรุบกริบกรุบกริบนะคะ นี่เป็นเป็นที่มหัศจรรย์ตรงนี้แหละค่ะ ที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ด้วยตัวของเฮาเองค่ะพี่น้อง อย่าเอาความหวังไปฝากไว้กับคนอื่นนะคะเราต้องลุกขึ้นมาซอยตัวเฮาเองนะคะทุกอย่างมันทำได้ค่ะพี่น้องค่ะทุกอย่างมันทำได้ ทุกๆท่านหันมาใส่อินทรีย์นะคะ หันมาใส่อินทรีย์มาใส่แบบปลอดภัยต่อตัวเฮาเองต่อครอบครัวลูกหลาน ต่อพื้นดินและสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่าไปทำลายสิ่งแวดล้อมและทำลายตัวเฮาและคนอื่นต่างๆหลายๆคนทุกสรรพสิ่งทุกชีวิตมีค่าหมดเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคลิปนี้มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ